สวัสดีครับผมคนดูทุกคนและก็คนที่เล่นเกม Kanom Tokyo นะครับไม่ได้ลงคลิปเกมตัวเองมาก็น่าจะ 3 4 5 วันไม่รู้นะครับกี่วันก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยแต่ก่อนอื่นก็ฝากกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนกดติดตามผมน้อยมากๆนะทุกคน 22% ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับอ่ะในวันนี้นะครับเราก็จะมาโชว์ skill V ของเจสันนะครับที่ไม่ใช่ skill V ดิคือตอนนี้ผมปรับ skill ของเจสันนะครับ rework ให้แบบมันก็โกงในระดับหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็จะมาพูดถึงในหลายๆส่วนที่ปรับไปด้วยนะครับทั้งโนโลทั้งอะไรหลายๆอย่างคูระตอนนี้ผมจะทำ skill เพิ่มแล้วก็เปลี่ยน skill นิดๆหน่อยๆให้มันเหมาะสมกับประมาณนี้ที่ทุกคนพิมพ์มาเนี่ยผมรับไปหมดเลยนะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับมันต้องใช้ในเรื่องของแอนิเมชันใหม่ด้วยก็เลยต้องใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับแต่ทุกอย่างคืออยู่ในกระบวนการที่จะทำให้คนดูทุกคนหรือว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยเล่นกันอย่างสนุกและมีความ balance นิดนึงนะครับอ่ะอัปเดตถัดไปที่จะถึงนี้นะครับเป็นคาคุจาแต่ผมไม่บอกว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับแต่มีมากกว่า1แน่นอนถ้าทำทันและอัปเดตต่อไปไม่ใช่วันที่17แล้วนะครับเลื่อนไปวันที่ 20นะครับเพราะว่าวันที่19เนี่ยผมจะเปิด test ให้ tester เข้ามาเล่นนะครับแล้วก็เช็คว่ามี bug อะไรคือให้มันเรียบร้อยดีที่สุดก่อนที่จะปล่อยเป็นวันที่20นะครับสาเหตุที่เลื่อนเนี่ยมันมาจากที่ว่าผมเนี่ยอยากให้เกมเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับไม่ใช่อัปเดตทุกอาทิตย์นะครับก็คือถ้ามันจะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะประกาศเลยล่วงหน้าไม่ใช่ล่วงหน้าดิ จะประกาศเลย1วันอย่างเช่นทำทุกอย่างเสร็จแล้ววันที่19ผมก็จะประกาศว่าจะอัปเดตวันที่20อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในรอบก่อนที่ผ่านมาครับมันเฉียดฉิวมากคนดูก็เลยคิดว่าทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็ไม่ค่อยมี bug อะไรอย่างเงี้ยผมถึงจะปล่อยเกมแบบนั้นจะดีที่สุดนะครับโอเคอะเดี๋ยวโชว์ skill เจสันดีกว่านะครับ skill Z นะครับเดี๋ยวผมจะลองพุ่งดูคือตอนเนี้ยทุกๆอย่างที่เป็นการ rework หรือว่าอะไรที่แบบปรับใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสกิปเปอร์เนี่ยเขาจะปรับให้ลงเซิร์ฟเวอร์หลักตอนไหนนะครับแต่คิดว่าน่าจะมาทีเดียวอัปเดตเลยหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์นะครับอ่ะ skill Z นะครับตอนนี้ก็คือปรับ hitbox ให้มันเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนก่อนนี้มันใหญ่มากนะครับมันโคตรโกงตอนนี้ก็ปรับลดลงมาให้เห็นไหมไม่ได้ใหญ่เท่าตอนแรกเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ส่วน skill X ก็เหมือนเดิมเลยครับเล็งได้เห็นไหมกดค้างเล็งแล้วตรงขึ้นนะครับ นี่มันจะตรงขึ้นนะครับตอนแรกมันเบี้ยวปะ skill X ของเจสันต่อไป skill C นะครับเมื่อเลือดเรานะครับโดนทำ damage ไป 40% จะได้มา2 dot อ่ะ 10% ของ 2,200 คือ200 220คูณ2เป็น400นะครับ damage ต้องเสีย400ผมจะลองให้ตี2ทีไอ้นี่ตี2ทีน่าจะเจ็บอ่ะนะไอตัวเวล600อ่ะตีผมหน่อย2ที1เห็นไหมขึ้นแล้วประมาณ 40% นะครับมันจะเพิ่ม dot มานะครับ dot กด C ปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองให้มันตีอีกรอบนึงก็จะหลบประมาณนี้ครับผมหลบไปเอาให้หมดเลยอ่ะหลบปึ้งหลบเรียบร้อยหมดประมาณนี้ครับส่วน skill V อันนี้คือเป็น skill ที่ผมปรับมาให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับเอากดผิด skill V นะครับเป็นการพุ่งตอนแรกมันจะสไลด์นะตอนนี้ไม่สไลด์แล้วนะครับดูนะปุ๊บเนี่ยหยุดเลยนะครับปุ๊บหยุดเลยแล้วกดกลับมาได้คือตอนแรกมันจะสไลด์แบบโคตรไกลอ่ะคนดูตอนนี้ก็คือตอนนี้เซิร์ฟหลักอ่ะมันยังสไลด์อยู่นะครับแต่ว่ามันก็โกงมากสำหรับเซิร์ฟหลักตอนนี้ส่วนเซิร์ฟนี้ก็โกงครับแต่ว่าโกงไม่เท่าเซิร์ฟหลักก็ปรับให้มันแล้วแต่คนอ่ะแต่สำหรับผมว่าตอนนี้มันไม่โกงเท่าเซิร์ฟหลักแต่ว่าปรับแล้วมันก็โอเคนะไม่งั้นมันจะโกงเกินนะครับแต่พุ่งปุ๊บ ปุ๊บแล้วกดกลับมาอะไรประมาณนี้ครับสำหรับ skill V แล้วก็ต่อไป skill X นะครับของโนโรเดี๋ยวเราไปที่โนโรกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพาดู arena ใหม่ด้วยคลิปนี้เดี๋ยวมาโชว์ arena ใหม่นะครับที่จะเข้ามาในอัปเดตนี้เดี๋ยวให้ดู arena เอาให้ดูได้โนโรนะครับก่อนหน้านี้ skill X อะครับมันเล่นยากมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับ X ปกติตอนแรกนะครับกด X ปุ๊บมันจะพุ่งประมาณตรงเนี้ยผมถอยหลังมาให้อันนี้ผมปรับให้มันไกลขึ้นนะประมาณนี้นะครับแต่มันมีวิธีอยู่ครับคนดูคือต่อให้อันเก่าหรืออันใหม่ระยะเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะคือถ้าเรากระโดดแล้วกด X นะครับมันจะไกลกว่าปกติเห็นไหม patch เก่าน่าจะอยู่ประมาณแถวแถวโซนประมาณนี้มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้ผมปรับให้แบบมันไกลขึ้นนะครับมาเนี่ยกด X ธรรมดาปุ๊บมันจะประมาณนี้ไม่เกินตรงเนี้ยแต่ถ้าเรากระโดดแล้วกด X อ่ะมันจะไกลขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวลองดู3 2 1ปุ๊บ เนี่ยคือไกลกว่าเดิมประมาณ 40-50% เลยนะทำให้เล่นง่ายนะครับแบบกดล็อกได้ง่ายผมกระโดดแล้วผมกดล็อกได้ง่ายเลยอะฮึบเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill F นะครับผมปรับให้ cooldown ไวขึ้นนะไอ้ life coin ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวคนดูรอดูนะครับ skill F ปุ๊บ นี่เห็นไหมตอนแรกอ่ะมันประมาณ35วินะครับผมเลยปรับให้เหลือ5วิตอนคือโนโร่มาเล่นยากนะครับสำหรับผมแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็ skill V เนี่ยผมจะปรับ damage ปรับ damage ลดลงแล้วป่ะเดี๋ยวลองเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะเท่าไหร่นะครับ1,400นะครับก็โอเคไม่ได้เยอะเดี๋ยวลอง skill C แล้วเท่าไหร่นะคนดูเดี๋ยวลองแป๊บนึงอันนี้คือผมอัพประมาณนี้เลยนะคือแรงนะคนดู skill C ลองดู1,200ครับ skill C แรงมากแต่ผมว่าจะปรับ skill C ให้ลดลงหน่อยนะคนดูว่าไงมันแรงมากเลยนะแต่ skill Z น่าจะโอเค600โอเคอยู่นะประมาณนี้ผมว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเล่นโนโรกับเจสัน PVP นะครับแล้วพาดู arena ใหม่นี่เดี๋ยวให้ไนท์ไปกันไป arena ใหม่นี่คนดูครับรอดู arena ใหม่นะผมไม่รู้นะว่าคนดูจะให้กี่คะแนนนะครับเดี๋ยวให้มาดูเลยในคลิปนี้นี่เข้าพร้อมกันนะ3 2 1ขอเอาจริงจังนะให้กี่คะแนนเทียบกับอันเก่าอันนี้คืออันใหม่ตึ้งอ่ะนี่คือเข้ามาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ใหญ่และสวยมากและข้างบนนี่ครับเป็นผมให้ดูเล็กน้อยเป็นกิมมิคแล้วกันนะครับเผื่อบางคนแบบผมควรบอกดีป่าวะไม่บอกแล้วกันข้างบนเห็นไหมมันจะมีแบบดวงตาอะไรอยู่นะให้ดูแค่นี้พออ๋อนี่มีดวงตาหรอในนี้มันมีแหละแต่ว่ามันปรับสีมืดนะครับเห็นไหมมันจะมีอะไรอยู่แต่คือถ้าคนดูเข้ามาในเกมตอนอัปเดตเนี่ยมันจะใหญ่มากนะแบบเอาแค่ผมบอกแค่นี้แล้วกันไม่บอกเยอะนี่ detail ก็จะประมาณนี้นะครับพื้นเห็นไหมให้ลองเทียบกับอันเก่าดูแล้วกันนะครับอันเก่ากับอันใหม่แล้วก็ให้กี่คะแนนนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับอันใหม่อ่ะเดี๋ยวเราลอง PVP กันเลยดีกว่านี่มาบอกน้องก่อนมาอ่ะเริ่มเลยมา อันนี้น้องเขาเล่นคาเนกินะครับแต่ว่าเราไม่มี stack เลยอะ ดูนะโนโรโกงมากตอนนี้ โดดปุ๊บพุ่งเรียบร้อยแล้วกด V ได้เลยครับจะอยู่ที่เดิมมันจะไม่อยู่ข้างหลังแล้วเห็นไหมคนดู แล้วกด C ค้ำย้ำรัวได้แล้วก็กดพุ่งปึ๊บ อุ้ยโดนนะเราก็โดนเหมือนกัน เอ้ยรออยู่รออยู่พุ่งจับนี่เรียบร้อย สะบัดนี่ เล่นได้เล่นได้ครับคนดูเล่นอยู่ พุ่งถึงปะพุ่งถึงไหมโอ้ไม่ถึงว่ะชิบหายละ โดนปะอย่างนี้โดนปะโดนปะ ไหนจะตายหรือเปล่าครับแล้วไหน X X X กดไม่ติดโอ้โหโดนเลยแม่ง X กดไม่ติด เดี๋ยวรอร้อยเขาก็บวกกันเขาพุ่งพุ่งวิ่งจับไม่โดนชิบหายแล้วคนดู มันอึดอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นคาเนกิ อุ้ยไม่โดนว่ะ โดน46เนาะเบามากนะถ้าเทียบถือว่าเบามาก แดดเลย โดนสวย skill C เลยจังหวะนี้1 2 3หุ้ยชิบหายละ โอ้โหแม่งไม่โดนคือ skill X ไกลขึ้นเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะสำหรับผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าคนดูเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ ฮึบโอ้โหพลาดว่ะ อ่ะโดนตายไหม ตายหรือเปล่าเรียบร้อยประมาณนี้ผมว่าโนโรเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะลองเจสันเดี๋ยวต่อไปพี่ไปเล่นอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับนี่คือผมว่าเล่นง่ายขึ้นเลยนะพอเจสันแบบว่ามัน X ไกลขึ้นนะครับคนดูแล้วก็ F อะถ้าใครเก็บ stack มานี่คือจะเล่นง่ายขึ้นโอ้กดออกไม่ได้อีกติดไอ้นี่ติด in combat นะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะเอ้ากดออกไม่ได้ combat ไม่หายต้องรออาหายละโคตรไกลเลยเดี๋ยวผมว่าผม checkpoint ตรงนี้ดีกว่าใกล้ดี checkpoint ตัวเองนี่แหละ <laughs> ไปครับน้องชาย arena นี่อันนี้เลือดผมแค่ 2,200 แต่พอเข้าไปใน arena แล้วเนี่ยทุกคนนะครับจะเท่ากันหมดเลยทุกอย่างเหลือแค่ skill play อย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวรอนี่เห็นไหม 4,500 แล้วมาเจอเจสันที่ rework ปรับใหม่กันดีฝ่าแต่จริงๆมันมีอะไรให้ปรับเยอะกว่านี้อีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวจริงๆผมรอได้ปะวะครึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะมีอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับเอาเป็นว่าให้คนดูรอลุ้นแล้วกันอันนี้มันนานอยู่11 นาทีไปลุย ผมน่าจะโดนอยู่ปะโอ้ไม่โดนอ๋อน้องไม่ได้เปิด PVP น้องไม่ได้เปิด PVP เฮ้ยมันดักจุดเกิดเราอะนี่ ดักจุดเกิดเราอะนี่ เรียบร้อย อย่างนี้โดนนะครับอย่างนี้โดนอุ้ย กลับ อ่ะโดนอย่างนี้โดนนะครับ อุ้ยชิบหายละ ดูคนดูคาเนกินะ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมนี่ไงโดน เปิดดอทครับเปิดดอทเปิดดอทเปิดดอท เล่นคาเนกิหรอ น้องชาย อุ้ยรอดรอดรอดอุ้ยผมว่าผมโลมากเลยว่ะ อ่ะโดนนะอย่างเงี้ย เฮ้ยผมจะตายว่ะ โอ้ยเกือบตายคนดูเมื่อกี้ผมเกือบตายเห็นไหมเจสันปรับมาผมว่าไม่โกงเกินแล้วก็พอเล่นได้นะครับแล้วก็ใช้ skill Z เนี่ยมันไม่อยู่ข้างหลังแล้วนะตอนนี้อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ combo ได้เลยแบบต่อเนื่องแต่หลักๆแล้วเจสันนะครับจะฟาร์มยากผมว่าฟาร์มยากอยู่นะแต่ผมไม่รู้นะว่าคนดูคนเล่นเนี่ยรู้กันหรือเปล่าแบบว่าสังเกตกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครที่รู้หรือสังเกตแล้วก็คือจะรู้นะครับว่า skill ของเจสันเนี่ยมันไม่ใช่เจสันดิตอนเริ่มแรกอะใช้ M1 จะฟาร์มดีมากนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ skill M1 ของเจสันมันเร็วมากครับดูนะดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วมากครับมาดู1 2 3 4 1 2 3 4ผมไม่รู้ว่ากี่วินะน่าจะ 0.3 หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ปกติอ่ะมันประมาณ 0.4 ถึง 0.5 นะครับอันนี้คือไวมากคนดูดูนะ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยถ้าใช้ skill Z อะดูนะ ประมาณเท่าไหร่ครับ500-600ใช้ M1 อ่ะพันกว่าเนี่ยต้องเน้นใช้ M1 ครับผมว่าถ้าจะฟาร์ม mastery แรกๆนะครับแต่พอเราได้ skill V มาแล้วผมพูดเลยนะ mastery แป๊บเดียวแต่ถามว่าจะใช้เลยเหรอ skill V หมายถึงว่ากว่าจะถึง skill V ก็คือฟาร์ม mastery ครบแล้วอะดูดิปึ้ง1,000อึ้งเนี่ยคือหลักๆแล้วใช้ M1 ฟาร์มผมว่าจบสำหรับเจสันนะครับส่วน skill อะไรพวกนี้มันเป็นสาย PVP อ่ะเราก็พูดยากนะครับคนดูอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวจบกันด้วยห้อง PVP กันดีกว่าห้องใหม่นะฮะแล้วข้างบนก็เป็นตัวอะไรไม่รู้ให้คนดูเดาเอาละกันว่าคืออะไรนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากให้พี่ปรับอะไรหรือว่าแก้ไขตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับส่วนเรื่องโทรศัพท์เนี่ยผมกำลังแก้ไขให้ทันอัปเดต1นะก็จะมี UI นะครับกดง่ายขึ้นแบบกดง่ายอ่ะแล้วก็เล็งได้ดีขึ้นเล็งได้เอางี้ดีกว่าจะพยายามปรับให้ทันในอัปเดต1นะครับก็พยายามทำอยู่แล้วก็แจ้งเรื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วในอัปเดตที่เข้ามาถึงเนี่ยเวลใหม่เวลจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ทำคาคูจา มีอีเวนต์นะครับแต่ raid น่าจะมาอีกอัปเดตหนึ่งอ่ะ spoil เลยแล้วกันว่า raid มาแต่ไม่ใช่อัปเดต1นะไม่น่าจะทันแล้วก็จะมี quest รายวันด้วยพูดประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือประมาณ 40-30% 30-40% แล้วกันที่ผมพูดไปเนี่ยที่จะมาในอัปเดต1นะฮะแต่หลังจากนี้ให้คนดูบรรลุเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับอยากให้ไปเกมไหนบอกได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมจุ๊บๆครับ